السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا انا هديناه السبيل اما شاكرا واما كافورا انا اعتدنا للكافرين سلاسل واغلالا وسعيرا ان الابرار يشربون من كاس كان مزاجها كافورا عيني يشرب بها عباد الله وي... عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنظر ويخافون يوما كان كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم ولقاهم نظرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ودانية عليهم ظلالا ودانية عليهم ظلالها وظللت قطوفها تظليلا วิ่งทา عليهم แอนี่ต์แอนนี่ต์หมีฟุบตัวและก็เป็นแค่ตัวควาร์รีซึ่งมีความหมายว่าแน่นอนการเวลาที่ยาวนานอแน่นอนการเวลาที่ยาวนานได้เกิดขึ้นแก่มนุษย์ เมื่อเขาไม่ได้เป็นสิ่งที่ถูกกล่าวถึงเลยแท้จริงเราได้สร้างมนุษย์จากน้ำเชื้อผสมหยดหนึ่งเพื่อเราจะได้ทดสอบเขาดังนั้นเราจึงทำให้เขาเป็นผู้ได้ยินและผู้ได้เห็นแท้จริงเราได้ชี้แนะแนวทางให้แก่เขาแล้วบางทีเขาก็เป็นผู้แตัตนอยและบางทีเขาก็เป็นผู้เนรกุลแท้จริง เราได้เตรียมโซ่ตรวนและกุญแจมือและไฟที่ลุกชดช่วงไว้สำหรับบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาแท้จริงบรรดาผู้ทรงคุณธรรมนั้นจะได้ดื่มจากาจากแก้วน้ำซึ่งผสมด้วยการะบูนหอมเป็นน้ำตาผู้ที่พวงเบาของอัลลอฮ์จะได้ดืม่มพวกเขาทำาพวกเขา ทำให้มันพวยพุ่งพวยพุ่งออกมาอย่างเลืนเหลือพวกเขาปฏิบัติตามคำสัตสาบาลและกลัวต่อวันหนึ่งที่ท,ที่ต่อวันหนึ่งที่ความชั่วร้ายของมันจะกระจายไปทั่วและพวกเขาให้อาหารเนื่องด้วยความรักต่อพระองค์ แก่คนยากจนในกัมพาและเฉลยศึกพวกเขาได้พวกเขากล่าวว่าแท้จริงเราให้อาหารแก่พวกท่านโดยหวังความโปลดปานของอัลลอฮ์เราไม่ได้หวังการตอบแทนและการขอบคุณจากพวกท่านแต่อย่างใดแท้จริงเรากลัวต่อพระเจ้าของเรา ซึ่งเป็นวันแห่งหน้านานี้วคิ้วขมวดและแสนสาหาัสดังนั้นอัลลอฮ์จะส่งปกป้องพวกเขาให้พ้นจากความชั่วร้ายของวันนั้นและจะส่งให้พวกเขาพบกับพบกับความสดเชื่นและความปิติและพระองค์จะทรงตอบแทนแก่พวกเขาด้วยส่วนสวรรค์ และอาพรไหมแปรดเนื่องพวกเขาอดทนเนื่องเพราะพวกเขาอดทนนอนเอกคเนกอยู่บนเก้าอี้นวมยาวในสวรรค์พวกเขาจะไม่พบเห็นแสงอาทิตย์และความเหน็ความหนาวเหน็บและร่มเงาของสวนสวรรค์จะปกคลุมด้วยปกคลุมพวกเขาอย่างใกล้ชิด และผลไม้ในสวนสวรรค์ถูกโน้มต่ำลงมาใกล้พวกเขาและมีภาชนะที่ทำด้วยเงินและแก้วน้ำที่ทำด้วยแก้วใสถูกวนเวียนรอบๆพวกเขา,เา <c oughs> ในใน,ในสุราห์อินซานอัลลอฮ์ได้กล่าวถึงผลตอบแทนให้กับ ผู้ที่ผู้บรรดาผู้ศรัทธาและบรรดาผู้ผู้ปฏิเสธศรัทธาอัลลอฮ์ Allah ได้พูดต้นอายะอัลลอฮ์ได้พูดเกี่ยวกับการสร้างมนุษย์นะครับอัลลอฮ์สร้างมนุษย์เพื่อที่จะทดสอบเขานะครับ ดังนั้นอัลลอฮ์จึงให้เขาเป็นผู้ได้ยินและเป็นผู้ได้เห็นก็คือสามารถแยกแยะว่าอันไหนอันนั้นแล้วแท้จริงอัลลอฮ์เนี่ยได้ชี้แนะแนวทางที่ถูกที่ถูกต้องและการลงผิดความดีความชั่ว ด้วยการส่งบรรดารสซุลมาและประธานคำปีทั้งหลายเพื่อให้พิจารณาใครควรแล้วและอายะที่สอัลลอฮ์ได้ได้ได้พูดถึงบทลงโทษแก่ผู้บรรดาผู้ปฏิเสธนะฮะแล้วก็อายะที่5จากนั้นก็อัลลอฮ์ อัลเหรอได้พูดถึงบรรดาผู้คุณธรรมนั้นจะได้จะได้เดื่มน้ำจากจากแก้วน้ำซึ่งผสมด้วยการะบูลหอมนะครับการะบูลซึ่งเป็นเป็นชื่อของน้ำตาน้ำในสวรรค์ไหลออกมาเป็นลำทะลำธาร ซึ่งพวกที่จะได้ใช้มันก็เป็นบรรดาผู้ผู้สัทธาวงเบาวที่ดีนะครับบรรดาวงเบาวที่มีลักษณะเ,เป็นลักษณะเป็นผู้ที่ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาและ สัตสาบานในการจงรักภักดีต่ออัลลอฮ์ในการมีชีวิตของพวกเขานั้นมีแต่ะมีมีความกลัวต่อวันชำ,ชำระบุญบาปก็คือวันอาเครอนะครับในวันนั้นความชั่วร้ายของมันจะแผ่กระจายไปทั่วทุก คนแห่งนะครับในวันอาเคโรแล้วก็บรดาผู้บรดาผู้ศรัทธาพวกนั้นยังได้ให้อาหารแก่คนยากจนและเด็กกำพราแล้วก็เฉลยศึกในายามสงครามนะครับทั้งทั้งที่พวกเขานั้นต้องการต่ออาหารเหล่านั้น แ่พวกเขาให้ให้คนอื่นก่อนนะครับและพวกเขาได้กล่าวว่าความจริงเราได้ได้ทำความดีแก่แก่พวกท่านนี้โดยหวังความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ไม่ได้หวังการตอบแทนใดๆจากท่านเลยนะครับดังนั้น หวังว่าอัลลอฮ์จะปกป้องเราจากความชั่วร้ายของวันอเคราและจะส่งให้พวกเขานั้นได้พบกับความสดชื่นนะครับแล้วก็อายะที่12นะครับอัลลอฮ์ก็ได้บอกถึงผลตอบแทนที่ ที่ให้แกปวงบาวที่ดีนะครับบรรดาผู้ศรัทธาเรา,า,าจะให้สวนสวรรค์และอาพรใหมแพร่เนื่องจากพวกเขานั้นอดทนนะครับพวกเขาจะได้นอนเอกชนเกบนเก้าอี้นวมยาวประดับด้วยผ้าชนิดพิเศษและม่านอันตระ การตาอืมพวกเขานั้นจะไม่ได้พบกับความร้อนและความหนาวเหน็บแต่อย่างใดอ,อนะครับและเมื่อพวกเขาต้องการกินผลไม้มันก็จะโน้มต่ําลงมาให้พวกเ,เขาพวกเขาได้กินตามที่พวกเขาพวกเขาต้องการในสวนสวรรค์นะครับ และอายะที่15อัลลอฮ์ก็ได้พูดถึงผลตอบแทนในสวรรค์คือ <im <vid> im> มีภาชนะที่ทำด้วยเงินและแก้วน้ำที่ทำด้วยแก้วแก้วแก้วใสถูกวนเวียนรอบรบพวกเขาอัสสลามอะลยกุมวะราะมะตุลลอฮิวะบาระกาต